มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สิงโตนำโชค ฟิตปั๋ง อวดภาพซิกแพครัวๆค่ะ สิงโตนำโชคนะคะ อวดภาพซิกแพครัวๆ ทำเอากระแสโซเชียลกระหึ่มนะคะ หลังนักร้องเสียงดีสิงโตนำโชค อวดภาพซิกแพคลงไอจีส่วนตัว แฟนๆ พากันขยี้ตา เพราะไม่แน่ใจว่าตัวจริง หรือภาพตัดต่อค่ะ โดยนักร้องหนุ่มนะคะเผยว่า จริงๆ ผมเคยถ่ายมาเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ที่เป็นที่ฮือฮามาก ครั้งนี้ก็เป็นอีกรอบนึง เพราะว่าช่วงโควิด ไม่ได้ทำอะไร กินกินนอนนอน จนวันหนึ่งรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ออกไปทำงาน งั้นเปลี่ยนใหม่ ตื่นมาขอออกกำลังกายสักหนึ่งชั่วโมง นั่งสมาธิด้วยอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง เราค่อยกินข้าว พอทำปุ๊บร่างกายก็แข็งแรง ก็เลยมีโอกาสไปถ่ายอีกรอบหนึ่ง ซิกแพคแน่นมาก จริงๆผมดูแลสุขภาพอยู่แล้ว เพราะว่ามีลูกสามคนต้องใช้แรงเยอะ ก็เลยทำให้ตัวเองแข็งแรงไว้ก่อน อีกอย่างผมเองมีเป้าอยู่ สาม เดือนก็คือ พฤษภามิถุนากรกฎา ผมเกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ตั้งใจว่าวันเกิดปีนี้ อายุ สามสิบแปด จะฟิตปึงปัง ให้เป็นรางวัลของขวัญวันเกิดตัวเอง พอครบรอบวันเกิดปุ๊บ ก็ไม่ได้ทำอะไร แต่พอรู้สึกว่าพอออกกำลังกายแล้วมันดีก็เลยต่อเนื่องมา ถามว่ารอบนี้มีเขินอยู่ไหม ไม่เขินนะ รอบนี้รู้แล้วว่ามีวิธีการจัดองค์ประกอบภาพให้มันดูเป็นศิลปะ ก็เลยไม่เกรง แต่ผมไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเซ็กซี่ ที่เห็นก็คือมุมกล้อง ช่างแต่งหน้าเขาแต่งหน้าให้ เอาชุดสวยๆมาใส่ให้ แล้วครั้งนี้ผมถามเขาว่าทำไมเอาผมมาถ่าย พี่ตุ๊บอกว่าเขามองเห็นอะไรในตัวผม มีอะไรบางอย่าง ที่คิดว่าถ่ายแล้วจะได้อีกคาแรคเตอร์หนึ่งด้วย ช็อตตีฟองนอนในอ่างน้ำ มีถอดหมดไหม มีกางเกงอยู่นะ แล้วก็ตีแฟบเอา เห็นตัวเองเรารู้สึกยังไง ใจผมรอบนี้อยากใส่กรอบนะ ไม่ได้หลงตัวเองหรือว่าอะไรนะ แต่ว่ารอบนี้ออกกำลังกายเยอะ ก็เลยคิดว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก อย่างน้อยวันหนึ่งหันมาเห็นมันก็จะกระตุกให้เราออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น คนคิดว่าภาพตัดต่อสรุปยังไง ไม่ได้ตัดต่อครับ เป็นร่างของผมจริงๆ เป็นกายหยาบนี่จริงๆ แต่อย่างที่บอกมันไม่ได้มาจากผมอย่างเดียว แต่มาจากองค์ประกอบหลายๆอย่างครับ อัปเดตผลงานเพลงหน่อยค่ะ เห็นว่าเร็วๆนี้จะออกแล้ว ขอบคุณมากครับ กำลังจะออกเพลงใหม่ซิงเกิลล่าสุดน่าจะปล่อยประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา แล้วก็จะเป็นอะไรที่ยังไม่เคยได้ยินมาก่อน ยังไงขอฝากอาชีพใหม่ผมด้วยนะครับ นายแบบ พูดพร้อมกับหัวเราะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีงานละครแล้วก็ซีรีส์ รวมถึงเพลงใหม่แล้วก็ช่อง YouTube ของสิงโตนำโชค Official อยากให้ทุกคนติดตามชมกันนะครับ นักร้องหนุ่มกล่าวทิ้งท้ายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ